ท่านครับ มึงอีกแล้ว <laughs> คือว่าทาร่ากับอาญาช่วงนี้มันระบาดหนักอีกแล้วครับท่านทีมของพวกผมไม่สามารถสู้มันได้เลยอะ
งั้นก็ไม่ต้องสู้
เอ๋
เอาคอมโบนี้ไป กวาดแผงหลังของมันให้เรียบ แล้วค่อยจัดการมันทีหลัง
ขอเชิญทุกท่านพบกับกระบะซิ่ง สิงส่งม้าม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 าให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตรชาชีพชีพ
ไม่ต้องตกใจกับชื่อคอมโบนะครับ ผมหมายถึงส่งวอลขาด คอมโบนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับ แค่เรามีม้าและบีแจน บีแจนนี่ถือว่าเป็นตัวคู่บุญสำหรับช่องเราเลยนะ ไม่ว่าจะคอมโบไหนก็ต้องใช้มันอยู่ตลอด แต่เรื่องนั้นช่างไว้ก่อน เรามาพูดถึงคอมโบเราดีกว่า เพียงแค่คุณให้ม้าไปกด ulti แล้วยืนรออยู่ป้ายรถเมล์ประชาอุทิศซอยสี่หรือซอยไหนก็ได้ และจากนั้นให้บีแจนรับบทเป็นรถเมล์คอยขับเคลื่อนด้วยแรงม้า สิบแปด สูบวิ่งตรงดิ่งเข้าไปในวง fight ของศัตรู ในขณะที่เราอยู่บนหลังของบีแจนเราสามารถกดตีธรรมดาได้อีกด้วย แล้วถ้าในทีมมีซีเนียลคอยลงอยู่แล้วก็มันจะ perfect แบบสุดๆ คอมโบนี้ทั้งเร็วและก็แรง ทาร่ากับอาญาปกติเวลา fight มันจะโดดใส่แผงหลังของเราอยู่แล้ว ซึ่งนั่นก็แปลว่าแผงหลังของฝั่งตรงข้าม ก็จะไม่มีคนคอยคุ้มกันเช่นกัน บอกได้เลยว่า carry ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของ map ฝันร้ายของแกมาถึงแล้ว มาครับ ลุยครับ มาสุดโหดบีแจนซีเนียลวอลขาดอาญา โยม้าขี่เรือยิงเหยาได้เปล่าเย่อันนี้คือ skin เวียดนามปะ ยังยังยังไงจริงๆอยากรู้ภาษาเวียดนามมากเลยตอนที่ผมไป watch party เวียดนามอ่ะเองก็พูดกันก็เอ้ยอยากรู้ว่าเขานินทาเราเปล่าวะเอ้ยหรือเขาจะชมเราหล่อว่าอะไรเงี้ยผมเห็นเขาซุบซิบแบบซุบซิบซุบซิบกัน ผมก็อยากรู้ไงว่าเขาพูดอะไร เธอดูนั่นสิสตรีมเมอร์แก๊งไทยแก๊งนั้นทำไมหล่อจังเลยอ่ะโดยเฉพาะคนที่ชื่อมูเหมียวโอ้ย กรี๊ดเท่จังอะไรเงี้ย เออเขาอาจจะมีได้ ฮือป้องจริงเหยาจะบอก ใช่สิไปบนกันดีกว่า มา พระเจ้าตากมาแล้ว โป้ง อุ้ยไม่ต้องทำอะไรแค่ปา skill ให้แม่นก็พอเฮ้ยรถส่งมา รถส่งมา มาแล้ว อ้าวไม่มีใครอยู่เอ้าเฮ้ยโอ้ยอยากจะ hack map ที่บ้าน <laughs> พี่อยากรู้ว่า เค ดี ถ้าสมมติว่าพี่แบบกดกด ulti อะ แล้ว เค ดี มารับอะมันจะเป็นยังไงวะ เออ Abyssal Dragon เนี่ยมาเลยเร็วเหรอใช่เหรอเฮ้ยอยากลอง <laughs> มี ulti แล้วบอกด้วยนะ เชีย เอา buff มันให้หมดอย่าให้เหลือ อ้าว โอเค เฮ้ยเลนล่างยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้ง ป้อง โอเคมาเคดีอยู่ตรงไหน เดี๋ยวพี่วิ่งไปหา เอาเอาเลยเหรอ วิ ยามกันมาเมย โคตรเกรียนอะ ปกติม้ามันจะค่อยๆเร็วใช่อ่ะฮะอันนี้ขึ้นปุ๊บซิ่งปั๊บเลยเออว่า หลีกทางให้เด็กแว้นหน่อยครับมานานเฮ้ยเฮ้ย เคดี้เคดี้เคดี้ แป๊บนึงสิบสามวิสิบสามวิรอรอก่อนรอก่อนรอ สวย
เปิดเพลงเทคมาโฮเปิดอันติเข้าไปเลยครับ
เออเทคมาโหสี่วิสี่วิสี่วิ อันนึงอันนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเอาเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน โดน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 ป้อง สวยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มามามา โอ้ move speed ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว อ๋อมันมันตีได้นี่ว่าแต่ว่าผมกดไวไปหน่อย สวย แล้วไงอาญา นี่แน่ จริงๆผมอาจจะต้องขึ้นก่อนแล้วจากนั้นผมก็ค่อยกดอันติ เออพอกดอันติปุ๊บเราก็สามารถตีบนรถได้ใช่ปะอ่าคุณมูต้องรอรอผมมาใกล้ๆค่อยขึ้นอ๋อโอเคครับผม มา เอายังอ่ะ เอายังตรงไหนดี เดี๋ยวขี่ม้ารอเนี่ยแถวเนี้ย <laughs> มาเร็ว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  <laughs> โยโย่ <laughs> ขี่ม้าส่งเมืองโอ้ยมันมันไกลเกินโอ้ย <laughs> ลงมาพอดี ลงมาพอดีเลยเมื่อกี้ โคตรโหดอ่ะเอ้ยคอมโบอะไรวะเนี่ยโอ้ยมันมันมันต่อต่อต่อ เดี๋ยวไปยืนอยู่เดี๋ยวป้ายหน้าเลยพี่ป้ายหน้าเลยผมรอป้ายหน้านะ เฮ้ย แวนแวนเอาเลยเหรอ มาแล้วมาแล้ว งาวยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ โอ้ยไม่อยู่โอ้ยซีเนียลก็มาเนี่ย มึงจะไปไหนรอดสวย จุดสิ้นสุดของบีแจนมันก็มีสตันอยู่แล้วอะแล้วผมแบบย่ำกระหม่อมลงไปพอดีอะเออตันคูณสอง มาแล้วเคดี ไป <laughs> ย้ำกระหม่อมโอ้ยเอา เอาเอา นี่ไงแล้วฮะนี่ไงแล้วเอาอีกละฮะนี่ไงแล้วนี่ไงแล้ว เย้ สวยโหยอาญากด เอส คิว รัวๆเลยอันนี้ ไม่ให้ งะอุ๊ยอุ๊ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาเร็วมาเร็วนุ่มนุ่มนุ่มตรงไหนตรงไหนตรงไหนพบป้าพบป้า <laughs> มึงโดน <laughs> บัมไปไหนรอดโอ้ยโอ้โหมันรอดมาแวนมันฟิกออกเมื่อกี้ โอ้ยบีเจนมาอีกชิวไอ้อ๋อเออ โอเคเอาใหม่เอาใหม่คอมโบนี้เฮ้ยซีเนียร์มี ulti ยัง หาหาคนก่อนนะรอรอหาคนก่อนนะ เอาเลยเหรอ ไป ไปไหนไปด้วยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยสวนเลนสวนเลนมึงไอ้เหี้ยทาทาร่าเหรอโดน <laughs> เมื่อกี้ขับรถสวนเลนดีโอ้โหไม่ชนรถไฟชนกันนี่เป็นเรื่องเลยนะต้องเคลียร์ยาไปทั้งคืนเลยนะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอหากใครที่กำลังอยากจะเติมคูปองเกม RoV อยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ GasTopUp บริการเติมเกมผมขอเคลมว่าเป็นร้านที่ดีถูกรวดเร็วมูเหมียวขอการันตีแค่ใช้ Open ไอ ดี แล้วชีวีจะเบิกบานบานบานเปิดให้บริการมามากกว่า หก ปี การันตีโดยผู้ใช้กว่า สองแสน คน และยังจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย หากใครที่สนใจ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ และเรายังมีเว็บไซต์ GasTopUp ที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย ที่สำคัญอย่าลืมใส่โค้ดมูเหมียวเพื่อรับส่วนลดกันด้วยนะ คิดจะเติมเกม คิดถึง GasTopUp โรสอร่อย อืม
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ ลองอุปกรณ์ครับ
ลำพังอุ้ยอุ้ยมันมามันเอาคืนมันเอาคืนเฮลเฮลโอ้ย เฮ้ยมันเกมอะไรวะเนี่ยแฟดแบทบริฟสายฟ้า นึกว่าดูการ์ตูนวัยเด็กชนมาชนกลับไม่โกงเหรอเลเซอร์ overtake <laughs> เอาแล้วไปไหน มาพบปะประชาชีไป <laughs> ตูม สวย จริงๆพอ พอชนแล้วผมยังวิ่งได้ต่อนะใช่เราไม่ต้องรีบลงก็ได้ยี่สิบแปดวิเคดียี่สิบแปดวิ เฮ้ยมันขี่มาแล้วไปบินข้างล่างเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยุทธศาสตร์ ป้อง เอ๊ะ จ้าโอ้โห โอ้แต่หมามันตายยากจริงอ่ะเออเมื่อกี้มีซีเนียลลงมารอบนึง เคดีอยู่ไหน มันถึงเวลาที่เราต้องบุกทะลวงเลนบนแล้วเฮ้ยแต่เคียวติด cooldown อยู่อะ รอแป๊บนึงได้ปะอ๋อรอกลางเลยเหรอ ก็คือจะกลับมากลางว่างั้น ได้ได้ได้มาไม่โฟมไม่ฟาร์มมาละ มาค่ะ รอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยค่ะอุ้ยมาแล้วไปเลย let's go อ้อมแล้วไปเองก็ได้ ป้องโอ้โห แวนก็จะซอยอย่างเดียว let's go ไปครับ ลุย โอ้ยยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ อุ้ย ไม่ไหวละ อืม อืม อืมแหละ แหละนี่ อืม สวย
แกทำร้ายเพื่อนฉัน แกไม่รอดแน่
เฮลมี ไม่นะ อาญาผมไปไหนเนี่ย โอ้ โอ้ <laughs> ตัวใครตัวมัน เฮ้ยนี่ผมมีตัดเลือดแล้วนะมันยังโหดอีกเหรอไอ้ทาร่าเนี่ย เอาแล้วเพื่อนจะพานัว อุ้ยแรงยังอะ ซีเนียลเอาเลยปะล่ะ เฮ้ยเอาเลยปะล่ะ เมื่อวานละ ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดียว หืม หืม หืมอืมหืมอุ้ยติดติดอะไรนี่อ่ะไม่รู้ติดอะไรไม่รู้แต่ได้อยู่ นี่อ่ะโอ้ยมันเคี้ยวโอเคสวย เอาแล้วเหลือบีแจนคนเดียวเคี้ยวผมก็ยังไม่แตกด้วย ไปจบกันดีกว่า อุ้ยบีแจน หืม หืม หืมนี่ไงแล้วไปไหนไปไหนสวยครับ จบบ้านกันเถอะเราทันปะวะโอ้โหนาตาย่าเกิดอีก เอาเอา เอา อะ แหลกสลายเคดีฝากด้วยเคดี เคดีจบบ้าน <laughs> จบบ้านได้ได้จบตีป่ะเออเออเออนั่นแหละเออนั่นแหละอย่าให้แวนมันเกิดสวยครับ โอ้ย เป็นเกมที่แบบแสบคอมากเลยอะ